ครับผมโดนะครับราเมศนาควิสัยครับผมเป็นเจ้าของเทพไมตรีครับ
ครับ
ราเมศฟาร์มตั้งอยู่บ้านโคกกลางครับ
ครับ
ตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีครับ
เจ้าเทพไมตรีนี่เพิ่นเล่าก่อเพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับพี่โด
เราก่อพันธุกรรมเนาะ
ครับผม
พันธุกรรมของเทพไมตรี เพราะว่าเพิ่นเป็นบิ๊กเบิร์ดครับ
พ่อเป็นบิ๊กเบิร์ด
ครับบิ๊กเบิร์ด ส่วนแม่นี่เป็นแม่หางคด ครับแม่หางคด
ครับ
ของมาริสาฟาร์มนะครับ
ครับผม แล้วเทพไมตรีเพิ่นความสูงเพิ่นหลายปานใดครับตอนนี้
ความสูงบ่ได้วัดไว้เลยนะครับแต่ว่ากะสี ก็เกือบ160แล้วครับ
เกือบแต่ 160แล้วเนาะครับตอนนี้
ครับผมเพราะว่า ครับ ผมก็สูงประมาณ108ผมสูง 180ครับพอดีเฮาผมก็ติดตาม
ครับ
พันธุกรรมของอ้ายเขามาอยู่นะครับ
ครับ
อ้ายเขาโต
ไอ้เพิ่นเป็นผู้ใดครับพี่โด
อ้ายบิ๊กมีนนะครับบิ๊กมีนของ ไอ้โคราชนะครับ
โอ้บิ๊กเจ้าบิ๊กมีนเนาะครับ
ครับบิ๊กมีน
หนาล้อนะครับเทพไมตรีครับจุดเด่นก็คือกระบาลเขาเปิดกว้างนะครับหน้าตากระล่อก็เป็นมิตรนะครับ ก็สวัสดีพี่น้องคนรักควายไทยทั่วประเทศนะครับ เมื่อนี้นะครับบ้านพระทั่วนะครับ พาพี่น้องมาเยี่ยมชมฟาร์มควายงาม อยู่ทางอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็นฟาร์มของพี่โดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับพี่โดกันเลยครับ พี่โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โดครับรบกวนแนะนำตัวให้พี่น้องเขาได้รู้จักนะครับ
ครับผม โดนะครับราเมศนาควิสัยครับผมเป็นเจ้าของเทพไมตรีครับ
ครับ พี่โดครับ พิกัดฟาร์มเฮาตั้งอยู่หม่องไหนครับพี่โด
ราเมศฟาร์มตั้งอยู่บ้านโคกกลางครับ
ครับ
ตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีครับ
ตั้งอยู่ที่บ้านโคกกลางตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์
อำเภอประจักษ์ศิลปาคม
อำเภอประจักษ์ศิลปคมจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครับผม
ชื่อฟาร์มเขาชื่อว่าจังไหนครับพี่โด
ชื่อฟาร์มชื่อว่าราเมศฟาร์มครับ
ลาเมศฟาร์มเนาะครับ
ครับผม
พี่โดรบกวนฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
เบอร์โทร 061
061
494
494
3000ครับผม
3000นี่คือเบอร์โทรของพี่โดนะครับ
ครับ
พี่โดฝากช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นนะครับผม
ช่องทาง Facebook นะครับ
Facebook ครับผม
Facebook ราเมศนาคพิสัยครับ
ลาเมศนาพิสัยนะครับอันนี้คือเป็น
ครับผม
Facebook ของพี่โดเองเนาะครับ
ครับผม
มีเพจบ่ครับพี่โด
เพจราเมศฟาร์มครับผม
ลาเมศฟาร์มนะครับ
ครับ
แล้วก็
ถ้าผู้ใดอยาก มาฟาร์มก็ กดเข้าไปในเพจก็มาตาม GPS เลยครับ
ครับ ผู้ใดอยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับพี่โด
ครับ ได้ครับได้
หรือว่าก็ ทักมาทาง Facebook หรือทางเพจได้นะครับ
ได้ครับผม
พี่โดครับเลี้ยงควายมาโดนมาได้แล้วครับพี่โด
เลี้ยง
เขาสู่วงการควายครับผม
ควายใหญ่นี่บ่หรือว่าโอ้เขาวงการควาย
ครับผม
ก็ นี่ครับเลี้ยงตัวแรกครับก็ประมาณเอามาเลี้ยงโดนไปได้เลยประมาณ 5 เดือน 6 เดือนนี่นะครับประมาณนี้
ครับ ประมาณ5 เดือน 6 เดือนนะครับ
แต่ว่าควายบ้านๆเฮาก็เลี้ยงมาแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นล่ะครับ
แล้วพี่โดคิดจังไหนคืออยากเขามาเลี้ยงควายครับพี่โด
<laughs> คิดจังใดติ
ครับผม
ก็นี่แหละครับ ก็อยู่บ้านก็เลี้ยงมาแต่ เกิดมาก็เห็นเล่นะครับพอดีเห็นบัดนี้มาเห็นควายงาม
ครับ อืม
ทั้งๆที่เฮาก็เลี้ยงมาแต่น้อยเฮาควายเฮาก็บ่ทันงามนะครับ
ครับ
เห็นแล้วก็เลยคิดว่า เป็น จังไดล่ะควายเฮาก็เลี้ยงมาตั้งแต่โดนแล้วแทนที่ที่มีควายใหญ่ควายงามคือจังเพิ่นนะครับ
ครับผม ครับ
กับบ่มีโอกาสได้มีพอที่มี
อ่า
เงินแหน่เฮาก็เลย อยากนี่นะครับอยากอนุรักษ์ไว้อยากเลี้ยง
อ๋อ ครับอยากเลี้ยงควายใหญ่ควายงามขึ้นมาอีกครับ
ครับอยากเลี้ยงควายใหญ่ให้มัน งามๆคือจัง เขาเจ้าเลี้ยงนะครับคือจัง หมู่เพิ่นเลี้ยงนะครับก็เลยได้เข้ามาเลี้ยงควาย
ครับ ครับแล้วตอนนี้พี่โดครับในฟาร์มเขามีควายอยู่จักตัวครับพี่โด
ตอนนี้ มีควายพ่อพันธุ์ก็คือมีเทพไมตรีนี่แหละครับ
อ๋อมีเทพไมตรีตัวนี้นะครับ
ตัวหนึ่งแล้วก็มีควายแม่ ก็เป็นควายแม่กำลังพัฒนาครับแบบ
ครับ
4ตัวครับกับลูกน้อยตัวหนึ่งครับ
ตอนนี้เจ้าเทพไมตรีนี่เพิ่นเล่าก่อเพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับพี่โด
เราก็พันธุกรรมเนาะ
ครับผม
พันธุกรรมของเทพไมตรี เพราะว่าเพิ่นเป็นบิ๊กเบิร์ดครับ
พ่อเป็นบิ๊กเบิร์ด
ครับบิ๊กเบิร์ด ส่วนแม่นี่เป็นแม่หางคด ครับแม่หางคด
ครับ
ของมาริสาฟาร์มนะครับ
ครับผมพ่อเป็นบิ๊กเบิร์ดเนาะครับเนาะ
ครับ บิ๊กเบิร์ด
แม่ก็เป็นแม่หางคดจากมาริสาฟาร์ม
ครับ
เนาะครับผมแล้วตอนนี้เทพไมตรีอายุจักเดือนจักปีแล้วครับพี่โด
เทพไมตรีนี่เกิดวันที่1 ตุลา 64ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็สิ1 ปีเอ้ย2 ปี 1 เดือนกับอีก4
ครับ
มื้อ5 มื้อนี่นะครับ
ประมาณ 2 ปี
ประมาณนี้ครับ
1 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับประมาณ 2 ปี 1เดือน
ตอนนี้ แล้วเทพไมตรีเพิ่นความสูงเพิ่นหลายปานใดครับตอนนี้
ความสูงบ่ได้วัดไว้เลยนะครับแต่ว่ากะสิ ก็เกือบ160แล้วครับ ครับผมเพราะว่า
เกือบแต่ 160แล้วเนาะครับตอนนี้
ครับ ผมก็สูงประมาณ108ผมสูง 180ครับ
ครับ เราอยากให้พี่โดบอกถึงประวัติการได้เจ้าเทพไมตรีเขามาในฟาร์มพี่โด
ประวัติเนาะ ก็ได้มาบ่
ครับผมได้มาจากไหนครับ
ก็ได้มาจากพี่อุ่นครับพี่อุ่นใจแสวงฟาร์ม
ครับผม
เพิ่นก็ได้แบ่งมาให้ พอดีเฮาผมก็ติดตาม พันธุกรรมของอ้ายเขามาอยู่นะครับ
ครับ
อ้ายเขาตัวเป็น
ไอ้เพิ่นเป็นผู้ใดครับพี่โด
อ้ายบิ๊กมินนะครับบิ๊กมินของ
โอ้
ไอ้โคราชนะครับ
โอ้บิ๊กเจ้าบิ๊กมีนเนาะครับ
ครับบิ๊กมินครับ
เจ้าบิ๊กมีนก็บ่ธรรมดาครับพี่น้องนะครับ
ครับ ผมก็เลย ติดตาม
ครับ
มานี่แหละครับก็เลยมันสบอย่างว่าเขาเจ้า นี่แหละครับได้ว่าสิขายเฮาก็เลยไปเบิ่ง
ครับ
ก็เลยได้ มัดจำเพิ่นไว้
ครับ
ครับมัดจำเพิ่นไว้ น่าสิ100,000หรือเท่าใดนะครับผมก็จำบ่ได้
ครับผม
ในมื้อนั้นครับ
ครับ
ก็จบกันภายใน ชั่วโมงนั้นเลย
ครับ
ที่ไปนะครับ ตอนนั้นเพิ่นก็ได้1 ปีกับอีก 3 เดือน
1ปี 3 เดือน
นะครับถ้าผมจำบ่ผิดครับผมยังเป็นควายน้อยอยู่
ครับ อืม
ยังเป็นควายน้อยน้อยๆเลยแหละ
ครับ
ครับก็ถือว่า ตอนนั้นเนาะ
ครับ
เฮากล้าซื้อเพิ่นก็กล้าขายนะครับ
อืม
ครับก็เลยได้มานะครับมื้อนั้น
แล้วตอนนั้นเฮาไปเบิ่ง พี่โดมักอีหยังในตัวของเทพไมตรีครับคือตัดสินใจกล้าซื้อเข้ามาในตอนนั้น
มักอีหยังติ
ครับ
ก็หลักๆแล้วเฮาผมนี่ติดตามผมนี่ตามสายพันธุกรรมเขามานะครับ
ครับ
ก็คือเบิ่งอ้ายเขาเบิ่งอ้ายเบิ่งแม่
ครับ
เบิ่งอ้ายเขาหลายๆตัวนะครับบิ๊กมีนสิงหา
ครับผม
แล้วก็ พันธุกรรมลึกๆนะครับถ้าคนติดตามอีหลีจะรู้นะครับ
ครับ
ว่าสายอุทัยร้อยของบิ๊กเบิร์ดของแม่สำลิดของทันร่องอเนกนะครับ
ครับ
มันการจ่ายลูกหรือว่า นี่นะครับการส่งพันธุกรรม
ครับ
มันตอบโจทย์นะครับแล้วก็หนึ่ง
อืม
เนื้อตัวเขาพร้อม
ครับ
ครับหน้าตา
อืม
สำคัญเลยคือนี่ครับพวก
หน้าตาหล่อนะครับ
ครับ
เทพไมตรี
เป็น กระบาลเขาครับหน้าตาเขานี่ก็ บ่น้อยบ่ใหญ่ครับ
ครับ
บ่น้อยบ่ใหญ่ครับมันก็รับกับใบหน้านะครับใหญ่หลายกับบ่ดีน้อยหลายกับบ่ดีนะครับก็นี่แหละครับ
อืม
แข้งขาเล็บครับ
ครับ
เล็บแน่นท้ายดี
อืม
ครับ
ก็เลยเรามองเห็นในจุดนั้นในตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจกล้าซื้อเขามาเลย
แม่นครับ หลักๆกับพันธุกรรมแล้วก็
ครับ
บวกได้ด้วย ตัวเขาในตอนนั้นครับ
ครับผม อืม
เขาก็เป็นคนกล้าวัดกล้าเวียงเนี่ยนะครับก็เลย
ครับเออ <laughs> ต้องกล้าได้กล้าเสียว่าติครับ
ครับ ครับผมแต่ว่าก็บ่แม่นว่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าได้ก็มีข้อมูลพอสมควรนะครับ
เออ ครับ เราต้องศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ
ครับผม
อืม
ครับ
แล้วตอนนี้ ด้วยอายุ2ปี1เดือนของเจ้าเทพไมตรีนะครับ
ครับ
พี่โอเทพไมตรีได้เปิดผสมบ่ครับตอนนี้
บ่ทันได้เปิดผสมเลยครับบ่ทันได้เปิดผสมแบบเขาเอิ้นหยังล่ะ
ครับ บ่ได้
บ่ทันได้เฮ็ดใบผสมบ่ทันได้
ครับ
ครับแต่ว่าก็
บ่ทันได้เปิดผสมแบบจริงจังแต่ว่าผมก็ได้ยินข่าวว่ามีพี่น้องเกษตรกรเขามาเบิ่ง
ครับผม ครับ
เขามามัก แล้วก็เลยอยาก นำควายแม่พันธุ์เขามาผสมแม่นบ่ครับ
ครับก็คันผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วคันเพิ่นมัก ก็โทรมาถามครับโทรมาถามว่า
ครับ
ว่างบ่ว่าผสมบ่นะครับ
ครับผม
ครับก็เอามาผสมได้ครับแต่ว่าท่านผมบ่ทันได้เฮ็ดใบทันได้เฮ็ดหยังให้เด้อเพราะว่า
ครับ อืม
เฮาบ่ทันได้เฮ็ดเป็นทางการนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
แต่
ก็บ่ทันได้ว่าผสมน่ะแต่ก็เป็น20ตัวแล้วล่ะครับ
ครับ
ครับ
แต่ขนาดว่าท่านว่าผสมด้วยเนี่ยครับ
ครับ
<laughs> แต่ว่า พี่น้องเกษตรกรเขามาเบิ่งมาครับพี่โดก็เลยมักก็เลยนำแม่พันธุ์เขามาผสมนะครับ
แม่น ครับ ครับเพราะว่าเฮาก็บ่ทันได้ อยากให้เพิ่นผสมหลายเนาะมันก็อายุน้อยอยู่
ครับมันยังน้อย
แต่ว่าก็ธรรมชาติของมันเนาะ
ครับ
ก็
แต่ว่าพี่โดครับคันพี่น้อง เกษตรกรมัก เขามาเบิ่งแล้วมักจังซี่
ครับ
ถ้าพี่น้องเกษตรกรนำควายแม่พันธุ์เขามา เฮาเปิดผสมในราคาเท่าใดครับ
ตอนนี้บ่ครับ
ครับผม
ราคาผสมอยู่ที่ 5,000 บาทครับ 5,000 บาท
5,000 บาทนะครับ
กับสิมีค่าตรวจเลือดน้ำ500ครับ
ครับ
ตรวจเลือดแม่พันธุ์เนาะ
ครับ
ตรวจเลือด หาแท่งติดต่อหาโรค
ครับผม
ต่างๆในควายแม่พันธุ์นี่แหละครับ
ผสมมาผสมนี่คือผสมไปกลับแม่นบ่ครับ
แม่นครับไปกับ
อ๋อ
บ่ทันได้มี รับฝากรับหยังแต่ว่าอนาคตข้างหน้า
อ๋อ
ก็จะมีอยู่ครับครับจังค่อยโทรถามเรื่อยๆเอา
ครับ อนาคตกัน ครับ ก็รอเบิ่งพัฒนาการเขาไปเรื่อยๆเนาะครับรออายุซะก่อน
แม่นครับ ครับ
บอกง่ายๆ นะครับ
ต้อง
แล้วเรื่องน้ำเชื้อเฮาก็รออายุเขาพร้อมนะครับผม
ครับน้ำเชื่อก็ว่าจะให้เขาได้ จัก2 ปีครึ่งหรือ2 ปีจักฟันคู่หนึ่งก่อน
ครับผม
หรือบ่แน่แหละครับคันมีคนมันก็มีคนถามมาหลายอยู่ผมก็ ว่าสิลองเฮ็ดไว้ใส่ในฟาร์มลองเบิ่งอยู่ดอก
ครับ
ครับเดี๋ยวถ่ายจักเดือนหน้าเดือน2 เดือนนี่แหละ
ครับผมเรื่องน้ำเชื้อมีแน่นอนนะครับในอนาคตนะครับแล้วก็เรื่องโครงการนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
รออายุอีกสักนิดนึงนะครับแล้วไม่นี่พี่โดครับถ้าพี่น้องเกษตรกรอยากเข้ามาอยาก นำแม่พันธุ์เข้ามาแต่ว่าบ่มีรถรับส่งทางฟาร์มเขามีรถรับส่งบ่ครับตอนนี้
ฟาร์มผมบ่มีรถครับแต่ว่ามีทีมงาน
ครับ
มีทีมงานหลายคนอยู่ครับที่ทั้งอ้ายทั้งน้องที่เพิ่นมีรถมีหยังนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็คุยกันได้ต่อรองราคากันได้ครับตามระยะทางเนาะ
ครับ ครับ
ผมก็สามารถแนะนำให้ได้อยู่
ครับถ้าพี่น้องบ่มีรถก็โทรมาสอบถามพี่โดได้เนาะครับพี่โดก็สามารถประสานงานให้ได้
ครับ ครับครับ แม่นครับ
ครับผม พี่โดครับ อยากให้พี่โดเว้าถึง ระบบการจัดการการดูแลควายเลี้ยงควายในฟาร์มเฮามีวิธีการจัดการเลี้ยงควายจังไดแน่ครับ
เลี้ยงอยู่นี่แม่นบ่ครับ
ครับผม
ที่ผมเลี้ยงแม่นบ่
ครับ
ที่ผมเลี้ยงอยู่นี่ก็ ยามมื้อเช้าครับยามมื้อเช้าก็คือ คันตื่นยามมื้อเช้าก็คือปล่อยลงแต่เช้าเลยครับ
ครับผม
ก็ปล่อยลงแต่เช้ากับ เวลาเฮาก็บ่ได้กำหนดดอกแต่ว่า สีแดดสีร้อนๆเนี่ยเฮาก็ไล่เข้าคอกเลยครับ
ครับ
ครับไล่เข้าคอกมากินอาหารในคอก แล้วก็นอนครับ
ครับ
แล้วก็ บ่าย 3แดดบ่แดดก็สร้างบ่าย
อืม
3คือเฮาไล่ลงน้ำเลย
ครับ
ครับผม
อืมเดี๋ยวเขาปล่อยเป็นเวลานะครับ
แม่นครับ
ปล่อยให้เขาเลี้ยงแบบอิงธรรมชาติเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าหญ้าอิหยังก็เฮาก็ให้ตามธรรมชาติธรรมดาเฮา
แล้วก็ แม่นครับ
ครับผม
ก็มีส่ำนี้แหละครับการเลี้ยงบ่ได้มีหยังหลาย
เลี้ยงยากบ่ครับพี่โดการเลี้ยงควาย
บ่ครับ บ่ยากครับ
ครับ
แต่ว่าแต่ก็ต้อง เข้าใจมันเนี่ยครับ
ครับ
แรกๆก็สิยากธรรมดาครับ
ครับ
ช่วงแรกๆก็สิ มีหม่องแก้ไขมีหม่อง
อืม
เติมหม่องตีเนี่ย
ครับ
พอมันลงตัวแล้วก็ง่ายครับ
อืมครับผมเอา เดี๋ยวให้พี่โดนะครับจูงนะครับจูงว่นให้เบิ้งเลี่ยมโตของเจ้าเทพไมตรีให้พี่น้องเขาได้รับชมนะครับ
ครับ
เอาด้านหน้ามาก่อนก็ได้ครับพี่โด
โอ้เหลือบหลายเหลือบกัด
ครับ หน้ารอนะครับเทพไมตรี
ครับ
จุดเด่นก็คือกระบาลเขาเปิดกว้างนะครับ
ครับ
หน้าตากระล่อก็เป็นมิตรนะครับ เบิ้งรถครับส่วนยิ้มหวานแห้งๆครับ <laughs> ควายก็รอคนก็รอครับบ่แพ้กันครับผม แล้วเร็วๆนี้เฮาสิได้เอาไปเดินสนามบ่ครับพี่โด
ก็ว่าจะเอาไปเดินสนามไปโชว์นะครับไปโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ว่าส่วนเรื่องเดินนี่ มันก็เฮาก็ต้องทากล้ามเนื้อเขาแน่เนาะเพราะว่าเฮามันกลายเป็นควายใหญ่ไปแล้วครับเป็นควายใหญ่แล้วก็มันเป็นโครงสร้างใหญ่นะครับกระดูกใหญ่
ครับ ครับผม
ถามว่ากล้ามเนื้อก็มีอยู่แต่ว่าควายสนามเนาะมันก็ต้องให้สมบูรณ์เต็มที่
ครับ
ครับแต่ก็เอาไปอยู่ครับเอาไปให้ FC เขาได้มาเรียนมาเบิ่งครับ
ครับผม
ครับ
ลูกก็รู้ว่าพี่น้อง FC หลายนะครับเจ้าเทพไมตรีนะครับ เป็นควายหนุ่มที่ถือได้ว่ากับมี FC หลายนะครับในโลกโซเชียลอย่างผมก็เห็นหลายนะครับเทพไมตรี
จากหลายบ่หลายผมก็บ่รู้แต่ว่าเอาไป
แต่ว่าเจ้าของควายเพิ่นบ่ฮู้ดอกครับแต่ว่าคนเฮาเบิ่งเฮาถือว่าหลายนะครับเจ้าเทพไมตรีเพราะเป็นควายหนุ่มที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่โดเอาหันด้านท้ายให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ
เห็นปะ
นี่คือด้านข้างนะครับดูด้านท้ายนะครับผมท้ายเนื้อกล้ามเนื้อด้านท้ายก็เต็มดีนะครับ
ครับ
ถือว่ามาดีอีกตัวหนึ่งนะครับเจ้าเทพไมตรีนะครับ
ท้ายดีครับ
ครับ
เทพท้ายดีหลังดีครับ
กล้ามเนื้อด้านท้ายดีครับ
ครับ
โครงสร้างใหญ่เรียบหนาดี
ล่อตาอายุ
ครับ
กันนาฟันคู่แรกก็น่าจะรู้เรื่องนะครับ
ครับผม
กับความสูงตอนนี้ก็น่าจะเสีย160นะเพราะว่าผมก็สูง180
ครับ
ครับ
ยังไงได้อีกหลายครับเพราะว่าควายอายุเพิ่ง2 ปี
ตามพันธุกรรมที่ได้นั่งฟังท่านรองเพิ่นเว้ากับ
ครับ
พันธุกรรมของเทียบเนาะ
ครับผม
ก็เพิ่นว่า3สายหลักของอุทัยนะครับ
ครับ
ครับก็มีเวลาใหญ่อีก4 ปีนะครับ
ครับ
ครับ
เรียกว่ารออายุรอเวลาอีก
ครับ
สักหน่อยนะครับผมบอกเลยว่าอลังการแน่นอนครับเจ้าเทพไมตรีนะครับผมพี่โดหันด้านหน้ามาเลยครับ
โอ้เหลือบ
เอาด้านข้างก็ได้ครับพี่โดโอเคด้านข้างอีกสักนิดนึงก่อนนะครับโอ้รอหนาดีนะครับ
หนาลึกครับหนังหนาหนังผิวดี
ครับคันคนจากสายตาผมว่าคือ smooth สมส่วนนะครับทั้งกล้ามเนื้อทั้งโครงสร้างนะครับทั้งหน้าตานะครับ
แต่ว่ามือนี้เหลือบหลายครับเลยบ่ค่อยนิ่ง
ครับ
คนนะ
เหลือบกัดเพิ่นหลายครับ <laughs> สำหรับมื้อนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่โดนะครับที่ให้การต้อนรับและก็ให้เกียรติทางช่องบาพระทั่วได้เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มในมื้อนี้นะครับ
ครับ ครับ
พร้อมทั้งมามอบความรู้และแนวทางให้พี่น้องเกษตรกรให้ได้รับชมในมื้อนี้นะครับ
ครับ
สำหรับ EP หน้านะครับทางช่องบาพระทั่วจะพาพี่น้องไปเยี่ยมชมฟาร์มควายงามทางไหนดีนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ